Hi everybody, my name is ศิริกมล หลี้แซม My I D อ่า five six zero two one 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 zero four two ค่ะ วันนี้จะมาสนำนำเสนออ่าแอปพลิเคชันนะคะที่อ่าใช้เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ อย่างหนึ่งที่เรียกว่า Tumblr นะคะอ่าก็มีสื่อโซเชียลหลายชนิดนะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างเช่น Facebook หรือ Twitter อ่าวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Tumblr ค่ะ เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นอ่าออกมาในรูปแบบบล็อกนะคะ เอาไว้ใช้โพสต์ภาพเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็สามารถโพสต์ข้อความโพสต์อะไรอย่างเงี้ยได้ตามปกติค่ะ มีการเอ่อ reblog นะคะ ซึ่งคล้ายๆกับการ retweet ของ Twitter มีการกด Favorite นะคะ คล้ายๆการกดไลค์ของอ่า Facebook ค่ะ แล้วก็เอ่อมีการเนี่ยค่ะ สามารถอัพตัวหนังสือได้ตามปกติค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นการบล็อกเอ่ออัพเป็นบล็อกรูปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหลักสามารถอัพได้ทุกไฟล์รูปนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพปกติภาพเคลื่อนไหว เอ็ม พี โฟร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถได้แต่ว่าเป็นสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เล่นกันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ มีติดแท็ก search ตามแท็กอะไรได้ตามปกติเลย อย่างสมมติว่าเรา search เนี่ยค่ะ ตามแท็กอ่า อย่างสมมติว่าแท็ก food อย่างงี้นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเน็ตช้านิดนึง ก็สามารถแท็กได้เหมือนที่เราเล่น Instagram อะค่ะ ที่ search ตามแท็กตามอะไรอย่างนี้ ก็ส่วน Tumblr ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นบล็อกที่อ่าส่วนใหญ่เป็นรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ค่อยรู้จักกันวันนี้ก็มานำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ